มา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 
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำฮาคิสเก็ตวีสอง
อันดับแรกอันดับแรกอันดับ
อันดับแรกมีพัน มีเลเวลหนึ่งพันแปดร้อยแล้วก็มารับ quest ไอตัวเด็ก
รับ quest ตัวนี้คือมันก็จะให้ค่าไอตัว
ไอไอไอพวกนั้นอะสัตว์ห้าสิบตัวแล้วก็บอสช้าง
ที่ ไอตรงที่อยู่ไอเดินไปได้เดินพาเขาไปดูหน่อยเราไม่รู้จะเรียกชื่อว่าอะไร ไอตรงที่อยู่ใกล้ๆบอสช้างอ่ะ เป็น quest ห้าสิบตัวแต่พอดีเราทำไปแล้วนะเนี่ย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 กดกดชื่อให้เขาเห็นเลยเออเนี่ยตัวนี้ไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยเออ
เนี่ยเนี่ย ไอ้นายเยี่ย
เออเนี่ยแหละห้าสิบตัวนะ ห้าสิบตัว หรือว่าใครจะไปหาผลไม้มาก่อนก็ได้นะ
ใช่ใช่
เออเออแต่อันนี้เราทำเราเราข้ามไปแล้วนะ ก็เดี๋ยวเราก็จะไปหาผลไม้ต่อ
ใช่ เฮ้ยไม่ใช่หาสมบัติ
เฮ้ยหา หาผลไม้ก่อนดิ ผลสมบัติก็หาที่หลังก็ได้
เออ
รอสมบัติก่อนเหรอ
ฮะ
เราสมบัติก่อนเหรอ
สมบัติหามันหาง่าย
อ่าเราหาสมบัติก่อนสมบัติทางไปสมบัติก็คือตรงไปเลย
ไม่ต้องสนไม่ต้องสนชีวิต
เออตรงไปเลยตรงตรงไปสู่กำแพงเลย คือไอ้ตัวนั้นน่ะ ไอ้ตัวที่รับ quest อ่ะเขา ว่าเราทำ quest ห้าสิบตัวเสร็จแล้วเราก็จะมา หาสมบัติตรงนี้ ตรงกำแพงเนี่ย เออนี่นี่ เห็นไหมมันจะมี
ใช่แล้วมันก็ได้อะไรมาไม่รู้
ให้หมวกอะไรมาด้วย หมวกอะไรอ่ะ
Get work ยี่
ออกไม่ใช่ ออกไม่ได้ นั่นแหละ แล้วสมบัติแล้วทีนี้ต่อไปเราก็จะไป เอ่อภารกิจอะไรนะ
เออหาผลไม้
หาผลไม้ให้กับไอตัวชื่ออะไรนะอังอังกี้
ฮังฮังคีแมน
อังกี้แมนอ่ะปะ
อ้าวไม่ได้
จริงเหรอ ตัวแรกมันเข้ามาได้ยังไงอ่ะ เออ ไปไปตรง จำง่ายๆคือไปตรงที่มันเป็นแบบ ต้นส้มอ่ะต้นส้ม ต้นส้มน่าจะอยู่ทางนู้นนะ หลงมาเนี่ยหลงมาเนี่ย
อะไรเนี่ยคุณลักษยา
ไปต้นส้ม มันจะไปต้นส้มนู่นอยู่ตรงนู้น มันจะอยู่ข้างบนนะ ตัวฮังกี้แมนเนี่ย
ฮังคีแมน
อยู่ต้นไหนอ่ะมันจะไม่อยู่ต้นไหน ต้องโดดขึ้นไปดู
มันจะอยู่ข้างบน
เปลี่ยนภาษาเลยดู
มันจะอยู่
อยู่ตรงไหนอ่ะ ขึ้นไปหน่อย ต้นไหน ดูสิ มันจะอยู่ในต้นต้นใดต้นหนึ่ง หาดิ ต้นนู้นมั้งต้นนู้นมั้ง
ตอนนี้
เออไม่มี โอ้โห อลังการงานสร้างจริงๆกูจะเดินจะตีได้
ไม่
ไม่มี ไปเรื่อยๆ สูงสูงอ่ะที่รู้อยู่สูงสูง เออต้นไหนล่ะ ตรงนี้ไม่มีใช่ไหม ไม่มีก็ต้องไปแถวนู้นป่ะ ต้นนู้นต้นนู้นลองดูดิ มันสูงสุดแล้วอ่ะ ที่มันไม่อยู่สูงสุด นั่นไงใช่เลย
ไงฮังกี้แมน
นี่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 
เออ
นี่ฮังกี้แมน มันจะให้เราไปหา
เออ
อะไรนะกล้วย
กล้วยสับปะรดแล้วก็เออแอปเปิ้ล
นะเออ
เออ
ไปให้เราไปตรงไหนนู่นนู่นนู่นต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้มองไป
ต้นไม้ต้นนู้น
เออ ต้นไม้ต้นนู้นสังเกตได้จะมีต้นไม้เล็กๆอยู่บนเนิน จะเกิดทุกห้าห้าถึงสิบนาที นี่ไงนี่ไงนี่ไง โชว์โชว์โชว์ เอออันนี้แอปเปิลแล้วก็ต่อไป ก็ไปที่เกาะอะไรนะ
ก็ต้นไม้
ต้นไม้
กล้วยนี่หาง่ายมาก อ้าว
ติดไหมเนี่ย
ไม่รู้ ผู้สังเกตนะว่าไอ้โซนมันไอ้นี่ได้
แหวนพาแหวนแหวน โอ้ไกลอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เหมือนเนิร์ดๆนะ สูบติดมันเนี่ย เออเออเออ เออ ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว ตรงนี้อยู่ตรงไหนอะตรงที่เป็นภูเขาเนินสูงๆไหม
ใช่ใช่คือตรงเป็นภูเขา
ไหนอะ ลูกไหนอะไอ้ลูกนี้อ่ะมันอยู่ตรงเป็นแบบคล้ายๆเกาะ นู่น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 ต้นนู้นป่ะ ต้องเลเวลหนึ่งพันแปดร้อยขึ้นไปนะไม่ใช่อ่ะตอนนี้ไม่ใช่อ่ะ
ใช
นั่นไง่นั่นไงนั่นไงนั่นไงเหลืองแล้วเหลืองแล้ว มาโชว์หน่อยมาโชว์หน่อย เออนี่นี่นี่
นี่ นี่จะเอาไปลงตลาดสดได้เลยเนี่ย
เกาะต้นไม้อันนี้อันนี้อันนี้เขาเรียกว่าเกาะอะไรไม่รู้อะที่มีต้นไม้ยักษ์ๆอะ
กรีนที
เออแล้วอีกอีกอันนึงมันอยู่ที่ไหนนะ
อยู่ที่เกาะแรก
เกาะแรกเลยเกาะที่เรา ตอนที่เราย้ายมาใหม่ๆนะใช่ไหม
ใช
มันก็จะไปโผล่เกาะแรก
่ แล้วประเด็นก็คือ
แว้นแว้นไม่ติดเหรอ ได้เหรอวิธีนี้ อือ
โอ้ไปแล้ว
โอ้หนืดหนืดมาก เราจะใช้วิธีการกระดึบกระดึบกระดึบไปอย่างนี้
มันอยู่ดัง
อยู่ทางนู้นไง นู่นน่ะ ติดไหมเนี่ยไม่ติด โอ้แล้วบอกว่าทำ ติดง่าย ช่วงนี้คือเรียนบอร์ด แต่ตอนแรกคือทำไม่ได้เลยนะตัวนี้นะไม่รู้ว่าทำไมเดี๋ยวนี้มันทำติดแล้วบักพระเนี่ย ใครเป็นบ้าง อันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟวีนะถ้าเกิดใครไม่มั่นใจก็
เธอต้องมีสองร้อย
<laughs> เติมเซิร์ฟวีสองร้อย Robux นะ
ไอ้นี่ไอ้นี่ตัวนี้ไม่ได้ตัวเติมนะอีกอีกรหัสหนึ่ง
ถ้าเกิดสมมุติว่า เราตายเนี่ยของมันจะหายหมดเลยนะ สำหรับใครที่ไม่รู้นะต้องพยายามอย่าตายนะได้ของมาแล้วนะตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น เออนี่ไง อันสุดท้าย
นี่ไง
ปั๊บเสร็จแล้วคราวนี้เราก็กลับไปที่ เกาะเต่า กลับไปที่เกาะเต่าไปหาตัวที่ ที่เราที่เรารับที่ที่เรารับ
ทาง
quest อะรับ quest ห้าสิบตัวตอนแรกอะ
ใช่
ก่อนมันไปเอาแบบคล้ายๆเป็นถาด ถาดใส่ผลไม้
ใช่
มันจะได้ดูน่ากินนะ
<laughs> เอาไปกินเองเอาไปกินเองใช่ไหม
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู ไอ้นี่มันก็เรื่องมากซะด้วยดิไม่ใส่ถาดก็ไม่ได้นะต้องใส่ถาดให้มันอีก
ใช่แทนที่จะกินแบบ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 
ไม่ใช่ teleport ไปมันจะหายตัว
ไม่หาย
teleport ไปก็ได้มั้งนะ หรือจะกระโดดไป
จะเราปลดไป
เออ
จะปลดไปง่ายกว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาแล้ ว
แป๊บแป๊บแป๊บขอเวลาเช็คก่อนตอนนี้เราขาดฮาคิ สีแดงกับ
สีชมพูไม่ก็สีขาว
โอ้
เด้อ
ย
อ๋อ
โอ้โห ทะลุมิติ นี่เราตัวนี้มันจะให้ถาดเราเรามาคุยได้ของเสร็จแล้วปั๊บ
แล้วก็จะได้สิ่งนี้มา
โง่ใกล้ๆเลยดูให้ดูให้ชัดๆเลยเลย ถาดใส่ผลไม้นะ เออลืมบอกไปเราคือเราต้องมีเงินห้าล้านด้วยนะในการทำฮาคิ วี สองนี่นะ
มันมันไม่แผ่นนะ
เออ ไป ไปหาไอ้ต้นส้มเหมือนเดิมต้นไหนก็ยังจำไม่ได้ วันนี้คือเราทำกันสดๆเลยนะ เพิ่งไปดูคลิป ทำมานะก็คือยังไม่ได้สำรวจเส้นทางอาจจะมีการลงบ้าง โอ้โหแสบตาเลยเพื่อน ไฟมันเยอะเหลือเกิน อุปกรณ์มันเยอะ ต้นไหนต้นสูงสูงอ่ะ ดูดิ ต้นนั้นน่ะเห็นขาวแล้วปั๊บชัดเลย คือพยายามมองต้นที่มันสูงสูงไว้ นะ ปั๊บนี่ ปั๊บหกไม่มีปัญหา กินไปซะ แล้วเขาก็จะสอนวิชาอะไรเราสักอย่างหนึ่งใช่ไหม
ใช่ แล้วก็เราจะเขียนไว้ให้แล้ว
จนเลยบอกเลย เงินที่ได้สะสมมา แต่ตอนนี้เราอยู่ในเซิร์ฟธรรมดานะเราก็เลยยังไม่สามารถ ดูได้ว่าใครมีอะไรนะ
ใช่ไม่มีใครอ่ะแต่ว่าต้องไปเลยต้องไปรอกับไอ้เนี่ย
นะ เราต่อไป
เซิร์ฟปกติอ่ะ
ก็ตอนนี้เอาเป็นว่าไอ้ตัวฮาคิเนี่ยมันจะสามารถ มองเห็นได้ว่าใครใช้ ผลอะไรใช่ไหมแล้วก็ใช้ปืนอะไรใช้ดาบอะไร
ใช่
ถูกปะ เอออะไรประมาณนี้นะแล้วก็มันจะลด cooldown ในการหลบหลีกเนี่ยจากห้าสิบเป็นสี่สิบ ทุกสี่สิบวิมันก็จะทำแบบนี้ได้ นะ เนี่ยก็คือต้องรอไปอีกสี่สิบ
อืม
ก็โอเคไหมแค่นี้
โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ